สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีรถตู้เล็กเคคาครับมาชี้เป้ากันครับรายละเอียดคันนี้เป็น Daihatsu ครับ S70V ครับนะเป็นรถตู้เก่าปีลึกในตำนานเลยนะใครที่เล่นรถเล็กเคคาอยู่ก็คงจะรู้กันดีครับคันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจครับรายละเอียดเครื่องยนต์คันนี้เป็นตัว 660 cc ครับเป็นหัวฉีดครับเกียร์ธรรมดาครับดูแลรักษาง่ายครับเป็น 5 เกียร์นะ สมบูรณ์ทั้ง 2 ระบบครับ ก็ คันนี้น่าจะ ใช้ได้ทั้งน้ำมันแล้วก็แก๊สนะครับแจ้งลงเล่มเรียบร้อยครับ คันนี้เจ้าของบอกว่า ใช้งานประจำครับเครื่องสมบูรณ์นะช่วงล่างก็ทำใหม่หมดเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานภายในนี่เก็บเพิ่มนิดหน่อยถือว่าเป็นรถที่อยู่ ในสภาพที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวครับรถคันนี้อยู่แถวสะพานใหม่ครับราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ 180,000 บาทใครสนใจก็สามารถ ไปดูจริงกันได้ครับไปลองขับลองเทสดูเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ ทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นครับสามารถติดต่อเจ้าของรถได้เลยครับผ่าน Facebook ด้านล่างคลิปครับ รถ แนวนี้ถือว่าเป็น รถที่อยู่ในประเภทรถสะสมแล้วนะครับถ้าเป็นรถใหม่ๆนี่ก็ ถือว่าค่อนข้างจะราคาสูงเลยทีเดียวนะ 7-8 แสนได้เลยครับถ้าเป็นตู้บรรทุกนะครับ ถ้าเป็นรถนั่งนี่ก็ล้านกว่าแล้วครับแต่ถ้าเกิดใครชอบรถเก่าปีลึกด้วยอยู่แล้วนี่ก็แนะนำเป็นแบบนี้ ก็ใช้ได้ครับแล้วก็อะไรยังหาได้นะบ้านเรา ยังไงก็ลองดูแล้วกันครับเผื่อใครใจชอบแนวนี้อยู่แล้วครับถูกแพงก็ว่ากันไปครับมันแล้วแต่คุณชอบ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ